สวัสดีครับ ผมโด่งอ้อมน้อยนะครับ วันนี้ก็มีนัดเช่าพระกับพี่ท่านหนึ่งนะครับ เบื้องต้นพี่เขาก็ส่งรูปพระมาทาง Facebook โด่งอ้อมน้อยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่ง 2501 วัดสวนส้มนะครับเลี่ยมทอง 1 องค์นะฮะ แล้วก็จบราคากันไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางไปเช่านะฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพองค์จริงนะครับว่าจะได้เสียหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่นัดพบกับพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาเช่าพระ
แต่ไม่เปิดเผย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 
พี่เขา ไม่ได้เปิดเผยนะ ก็นี่นะฮะสวนส้มนะครับ2501วัดสวนส้มแท้ทันหลวงพ่อลุงปลุกเสกตรงนี้ทองหนาๆนะครับ พี่เขาก็แบ่งปันให้ ก็โอเคนะครับ เช่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหรียญด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นเหรียญที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ2501 วัดสวนส้มนะครับ เป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อลุ่งปลุกเสกนะครับ และได้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสกให้อีกหนึ่งครั้ง เหรียญรุ่นนี้จัดว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเข้มขลังมากๆนะครับ น่าใช้ขึ้นคอมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้ การเช่าพระวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เช่ามาเรียบร้อยสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการส่งพระมาขายผมนะครับ ทักเฟซหลักโด่งอ้อมน้อยนะครับ เบอร์โทรผมก็ 083-894-5043 ครับ ยินดีรับเช่าพระถึงที่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ